ครับกลับสู่เกมการแข่งขันครับ รุ่น U15 ฮะ15แล้วไป18ก่อนนะ แล้วค่อยมา16นะฮะ U15 ฮะ โอ้โห เดือดแน่นอนผมบอกเลยครับ คู่นี้ครับคุณผู้ชม เตรียมยาดมยาอมยาหม่องไว้ด้วยนะ สูสีครับไม่กล้าชี้จริงฮะ
พี่ต่อครับแข่งเอาไม่ใช่ แข่งที่กี่โมง
เดี๋ยวมาแข่งที่กี่โมงเจตัน จริงๆในตารางมันน่าจะทุ่ม จริงไหมแต่ทีนี้น่าจะเลท
ลองโทรถาม
นี่เดี๋ยวเขามาเขาไปลงชื่อ
ป๊าไปไหนอ่ะ
ป๊าไปลงชื่อลง
เดี๋ยวมาไม่อยากให้ดูเกมนี้เนี่ยดูแล้วเดี๋ยวมันล้ามัน อันนี้มันแข่งดึก
มา
ไปไหน
เอาเลยมา
จะไปนอนบนรถ
ไปนอนรอ
เราก็อย่าดูเยอะดูเยอะมันจะล้า
มิกกี้เมาส์
ใช่
เอามังกี้ขอไป
นี่นานๆ
มังกี้เมาส์
จะไล่
เจอกับ KOB ค่ายยักษ์ใหญ่แห่ง พนัสครับ
โอ้ยลูกระวัง
ดอกแรกครับ
โอ้ยมาแล้วเรานำนะคะ 1-0 โอ้ยโอ้ my god
คิวรอบแป้นเลยทีเดียว
หัวใจจะวาย โอ้ย
มาแล้วครับตอนนี้ในรุ่น U15 ฮะ
มาตั้งหมุนมาวาง
อุ้ยเอาใหม่ลูก
เก็บได้ไปเหยียบเส้นซะแล้ว
สีเขียวนี่ของ KOB นะครับพี่เคน
มีคิวครับนำทัพครับ
ครับผม
ดีกรีเยาวชนทีมชาติ
ครับ โอ้โหยังไงฮะ
อ้าว
มาโหดนะมาโหดแล้วสีแดง
ดูแน่นอนทั้งคู่นี้ผมบอกเลยดูยาวๆครับ
ขอเรียนเชิญผู้จัดการทีมจากก้อนบาสนะครับพบกับ พบที่หลัง กับโต๊ะกรรมการด้วยครับผมนะ
เจ้าหน้าที่ทีมดราก้อนบาสนะครับ โอ้ยกบครับวางลูกนี้1-1ครับ KOB วางลงไป
ว้าย
Shot clock violation
สีแดงชื่อทีมอะไรนะพี่เคน
มังกี้เมา
ของที่เมา
เป็นผู้เล่นจากเป็นนนท์นะ
ครับ ครับไม่ไปแล้วครับ
ผมขออนุญาตเรียกเป็นทีมแล้วกันนะพี่ทน
มาฮะตอนนี้ฮะมังกี้เมา
เรียกเป็นทีมเรียกเป็นเบอร์กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้จักทุกคนเดี๋ยวว่าจะ
ครับ ใช่
หาว่านั่นนี่กันนะครับ
มังกี้เมาขึ้นไปไม่ได้ฮะตอนนี้
ว้ายเก็บ
เควี ออกมาทางซ้ายชู2คะแนนยังไม่ได้ฮะบอลอยู่ที่อ้าวเนี่ยฮะ ดีฮะดีฮะมันดีฮะชอบฮะ
ผู้ตัดสินเตือนแล้วนะฮะเรียกมาที่ครับ
ดีฮะชอบชอบชอบบาสเกตบอลมันต้องเล่นอย่างนี้นะ
ผู้ตัดสินบอกอย่าไปเหวี่ยงนะลูก
ไอดอลเยอะครับไอดอลเยอะ
นะได้บอลบุกต่อครับทาง มังกี้เมา
มาตอนนี้มังกี้เมา ออกมาตรงกลางชู2คะแนนยังไม่2คะแนนมังกี้เมาครับเป็น3-1ครับ
3-1นะคะตอนนี้
ยังไงเคบีชูคืนไหมบอลออกไป
เรานำว้าย ไม่เข้าค่ะ
มาเลยมังกี้เมา มังกี้เมา
โอ้ยเอาใหม่เป้ง
ตายมา อะไรครับออกมา
ดีมากดีมากโอ้ยมาตังระวัง
บอลแรงครับเป็นบอลของสีแดง
แจ็คพอตซีวิก
ครับ เนี่ยมังกี้เมายังไงมังกี้เมาออกมาให้มาเตล แล้วขึ้นไปตรงนี้
โอ้ ย
โอ้
ยังไม่ได้ครับ
ยเอาใหม่
โอ้ไม่ลงซับ
จ่าย
ยังไม่ลง
บอล
อีคิวเกียว
ยังเป็นบอลเป็นบอลของ
โอ้โอ้ยเอาใหม่ลูกว้าย
ไม่ เป็นบอลของคิวบี
เก็บ
โอ้
อีฟา
ยังไม่ได้นะคะ
มังกี้เมาครับไปเสียฟาวครับ
เชิญครับเชิญโค้ชชิ่งออกนอกครับ
เดี๋ยวขออนุญา
เชิญโค้ชออกนอกสนามนะครับ
ตด้านหลังนะครับขอสงวนสิทธิ์นะฮะ
ด้านหลังออกเอาด้านข้างครับ
ด้านหลังขอสงวนสิทธิ์นะครับ
ใช่ครับ
ดีมากลูก
ตอนนี้บอลเดือมาที่เมา
ว้าย
เอาละ จ่ายออกไปให้เควี2คะแนนยังไม่ได้
ว้ายยังไม่เข้าเหมือนกัน
สีแดง rebound ได้ให้มังกี้เมามังกี้เมาเข้าไปใต้แป้นนี่อยู่15นะเนี่ยโอ้โห อย่างกับประชาชน ต่อ 1คะแนนยังไม่ได้ rebound สีเขียวเคบี
แคท ว้ายเอาใหม่ลูก
ใครชนะได้ตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
แน่นอนครับ3ได้ไหมยังไม่ได้ครับเป็นบอล
ยังไม่เข้าว้าย
เคบีพาออกไปข้างนอกแล้ว2คะแนนยังไม่มาเป็นบอลของมังกี้เมาครับ
เฮ้ย เก็บ
นะครับ บอลของมังกี้เมาครับช็อคล็อก 10
บอสยังสูงไม่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
สองวันนั้นเลย
ช็อคล็อก10 วิครับ
สกอร์ตอนนี้ยัง3-1อยู่นะคะ เรานำ
ปีนึงอะ100 จะ 180แล้วสอง
ดูกรรมการเป็นหลักครับ ตอนนี้มังกี้เมา มังกี้เมาออกมาทางซ้ายของสนามเข้าไปด้านในไหมเข้าไปแล้วตะวัดโอ้โหตรงนี้หลุดไป วันพอยมังกี้เมา
ดีมากลูกเอ้ย
KOB เข้าไปทางซ้าย เหลือผ่านมาให้กับอีคิว กบ KOB ขึ้นไป one point เหมือนกันครับ KOB สกอร์ตอนนี้เป็น4-2ครับ มีการเป่าเชวลี
4-2ค่ะตอนนี้ เบนนนนำ เอาไม่ใช่เบนนนค่ะมังกี้เมาส์เอ็กเก่งนะคะรอบนี้
ตอนนี้นะ
เอ้ย
1 คะแนนของ KOB ครับ
ไล่มาที่ 3-4
สกอร์ตอนนี้เป็น 4-3 มังกี้เมายังไงจ่ายมาด้านใน
เบลเอา
ขึ้นได้ไหมยังไม่ได้ครับเป็นบอลของ KOB KOB ขึ้นไป 2-1 แล้วลูกนี้อ้าว one point มิกกี้เมาส์ ยังเป็นบอลของ KB ครับ2 คะแนนระยะไกลครับยังไม่ได้มังกี้เมา rebound ได้ครับในชุดสีแดง ออกไปให้ครับ มาตังครับชุดสีแดงเข้าไปทางซ้ายยังไงหลุดไปแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับข้ามห่วงไม่ถาม
ว้ายเอาใหม่ลูก
ค้างนานไปหน่อยฮะ
ทันทีใช่ครับ เขามีแต่ช่วงการเป็นตัว
ว้า ย ลงไปนะคะ
2 point KOB พี่เคครับ
ครับ
ในกรณีอย่างนี้ลูกนักกีฬาไม่จับแล้วเราจับได้ไหมฝ่ายตรงข้ามจับได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ผู้ตัดสินจะเตรียมดูเจตนาว่าไปเล่นบอลหรือเปล่าครับ
ดีเลยเกมใช่ไหมครับโอ
ถ้าเป็น delay ได้นะครับของฝ่ายรุกนะครับ
้ ครับผม
ไม่จำเป็นจะ delay แค่ฝ่ายรับนะครับ
ได้อยู่ครับ ครับผมตอนนี้ขึ้นไปเควิโอ้ย layup ตีแม่นด้วยฮะโอ้โห
ลูกนี้เป็น offensive foul โอ้โหไป
เอาไปสี่ฟาว มาสิฮะนี่รุ่นU15นะครับ
KOB เจ้าบ้านออกนำครับตอนนี้
ตัวใหญ่แต่ไว
ตอนนี้ KOB ออกมาทางขวา
โอ้ยอย่ายิงสิลูก
โ 2 คะแนน
ว้าย
2 point
โอ้ยตายตายตาย
สกอร์ตอนนี้เป็น 4-9ครับ
ดีมากมาตัง
หาหนึ่งคะแนนของมังกี้เมาครับ ไล่มาเป็น5-9ยังไงต่อ KOB สามไปลงไปหนึ่งคะแนน มากี้เมา หมายเลข3เข้ามาตรงกลางเอ้าโดนเขี่ยวตะวันจ่ายมาลูกนี้ขึ้นไปยังไม่ได้แต้ม จับบอล
ใจเย็นนะผู้ตัดสินเป่าแล้วนะฮะ
ดีฮะมันดีฮะ ถ้าเล่นบาสแบบนิ่มๆแล้วไม่มันนะ เหมือนคู่พี่เลยโฟคิงอ่ะเก๋าๆเลยนะมันดีฮะ
เป็นบอลของทางมังกี้เมาส์ครับ
ครับผม มังกี้เมาส์กับ KOB KOB ยังไงเอาจับบอลนะบอลเปลี่ยนมืออยู่ที่มังกี้เมา
เอาไหมลูกเอาไหม
มังกี้เมาเข้าไปฮะไหลเข้ามาหมุนเข้ามาขึ้นชูดไม่ได้บอลอยู่ที่ KOB จ่ายไปเซนเตอร์ด้านในครับเซนเตอร์อ้าวเป็นบอลของ
โอ้ my
สีเขียวครับ KOB บอล
เป็น KOB ได้บอลอยู่ครับ
ใช่ครับ
ช็อตของเหลือ7 วินาที
คู่ต่อไปครับเป็นคู่ Stand Up ครับจูเนียร์เจอคู่ Stand Up X ใช่ไหม
ใช่เปล่า
Stand Up ขอไปครับขอไป เจอกันเองเหรอลูก อ๋อ Stand Up Junior กับ Stand Up X ใช่ไหม เนี่ย Junior กับ X ดีกว่าเนาะ
KOB ฟาวล์ฮะ
ครับผม
ตอนนี้ฟาวล์2-2ทั้งคู่
ใครถามเฮ้ยอย่าเฮ้ยใจเย็นแก เอามาดูกันต่อครับมังกี้เมาจ่ายออกมาทางขวาเข้าไปข้างในเรียบร้อย บล็อกได้สวยเยาวชนแห่งชาตินะ โอ้โห ใครอ่ะ สอง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
คะแนนระยะไกลเอา ต้านลงนิดนึงนะแอร์บอลออกไป
ไกลไปหน่อยฮะ โอ้มังกี้เมาส์ตาม5 คะแนนก็ตอนนี้
ครับผม
แต่เวลายังเหลือเยอะครับพี่โทน
ใช่ครับ4 นาที 27 วินาทีครับ
ลุ้นกันปะ
ตอนนี้ไงหลอกโอ้โห
โอ้ย
หลอกได้สวยอะไปยังไม่ได้สามไปเอ้ามีฟา
เฮ้ย อ้าวฟาว
ว โอ้โห เบอร์4ฟันกับเบอร์4นะพี่เคน
โอ้โหใจใหญ่ฮะ
สุดไปเลย
แข็งแรงครับ
เวลานอกมันกี่เมา
ชั่วโมงนี้ครับโอ้โห นี่เก่าประสบการณ์ทั้งสองทีมนะผมบอกเลยในเวที
ใช่ครับ
3-3 นี่เจนจัดทั้งคู่ครับ
ใช่ครับ
นะ
สีแดงนี่มาจากเป็นนนท์นะ
ใช่ครับ
โรงเรียนเป็นนนท์นะKOB ก็เป็นเด็กชลบุรีด้วยผสมด้วยนะ
ฮะ
เอามาดูกันต่อครับ
นี่ได้ดึงน้องคิวมาช่วยนะครับทาง KOB ครับ
เหลือเวลากันได้4 นาที 20 วินาที
นนวิทย์ไม่ส่งครับครั้งนี้ส่งไม่ทันครับ
ครับ KV ได้ free throw ครับ
ขอบคุณผู้ชมครับวันนี้ที่อยู่ในสนามกับเรานะ
ล้นหลามแล้วตอนนี้ล้นหลาม
ขอบคุณทางศูนย์การค้าครับเทอร์มินอล 21 ครับ
ครับ
โอ้โหจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้ใหญ่โตและดีขึ้นในทุกๆปีครับ
ใช่ครับ
พี่ส้มครับ
จะขาดไม่ได้สปอนเซอร์ต่างๆนะครับพี่เค
พี่ใหญ่คนสวยของเรานะฮะ
มีสปอนเซอร์หลายๆเจ้าเลย
ครับ
มาดูเกมกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน มาดูตอนนี้ KOB ม้วนออกมาตายไปเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห ไม่มีใครเลยฮะ
หลุดเฉยลูกนี้
โอ้
เล่นต่อไป มาตังเล่นต่อไปมาตังเอามีฟาวล์ นึกว่าไม่เป่า เราควรจะมองอะ
นี่ขนาดรุ่นเล็กรุ่นเยาวชนนะ
ครับ ปี15 ปีนะเข้าสู่ วัยรุ่นตอนต้นแล้วครับ
เอาไหม
โอ้โหตาย
ทำไมยิงหลอยล่ะคะคุณ
หมดแรง
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร
เควีคอร์เวอร์ออกมาทางซ้าย โยกมาทางซ้ายยังไงต่อตะวันมาลูกนี้เล่นต่อไป มาร์กี้ two point ได้ไหมยังไม่ได้
เอาไหม
ออกไป เป็นบอลของ KOB ครับ
อ้าวยังไง ลุกแล้วไม่จะเปลี่ยนไหม
บอลตอนนี้เป็น5-12ครับ KOB นำเวลาแข่งขันอีก3 นาที 40 วินาที
กบอะคาเดมี่นี่ซ้อมหนักครับ
หลอกขึ้นชูดไม่ได้เป็นบอลของ มังกี้เมา
ทีนี้ครับก็ทางศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นะตั้งใจให้เป็น sport tourism ครับ นะฮะเนื่องจากมีทั้งการแข่งขันกีฬาและการท่องเที่ยวใน ครั้งเดียวกันนะครับ
เรียบร้อยมีฟาวล์ครับพี่เคน
เสีย
KOB ฟาวล์
KOB ครับเอาครับโอกาสขยับครับ ของมังกี้เมาครับ
ได้ชิงโทษหนึ่งครั้ง หนึ่งคะแนนของมังกี้เมาครับ KOB ออกไปทางซ้ายของสนามตัวแล้วก็ บอลจะเป็นของ มังกี้เมาครับ บอลตอนนี้ไล่มาแล้ว6-12ครับเหลือเวลาเยอะอยู่ฮะและขึ้นจ่ายมาลูกนี้โล่งครับโอ้โห เควี โอ้โหไม่ติดฟาวล์ครับ
โอ้โห
บอลสกีรุนแรงเกินไป ทำเอา KOB
เวลานอกหมดทั้งสองฝั่งแล้วครับตอนนี้
ครับ โอ้โห ดูฮะดูจากการเชียร์กองเชียร์ของผู้ปกครองฮะเหมือนลุมพินียังไงก็ไม่รู้นะ3-2 3-2เอาไม่ใช่นะหยอกหยอก นี่คือศูนย์การค้านะครับ Terminal 21 พัทยา มาดูกันต่อครับมังกี้เมาเข้าไปนะโมเตอร์1คะแนนออกมาเคบี เอาบอลเปลี่ยนมือไหม ย่า
หาบอลออกไปเองครับจังหวะนี้ โอ้กองเชียร์เยอะจริงครับ เจ้าบ้านเนี่ย
ตอนนี้ออกมาบางทีมาโอ้ยบาหลุดมือครับ ไปได้ไหมเราชู2คะแนนเลยครับโอ้โหไม่ได้ คิดจริงๆนะเด็กสมัยนี้ ลองชู1คะแนนก็ยังไม่ได้บอลอยู่ที่ KOB ฮะ
เอาไหมเอาไหม เก็บ ไล่ระวังลูก
ปึ๊บ
ระวังระวัง
ลอง2 คะแนนยังไม่มาฟาวล์ technical foul มังกี้
อะไรวะ
เมาโดน technical foul ครับเนื่องจากยิงขณะยิง2คะแนนแล้วไปจิ้มพุงนะใช่ไหมครับ อ๋อครั้งเดียวครับโอ้โห1คะแนนของ KOB KOB ได้เปิดบอลเข้าเลยครับ มีนกหวีดเนี่ย
13-8 เวลายังเหลือเยอะฮะ
เมื่อกี้ผมก็เห็นนะผมไม่มีนกหวีดนะ อ้าวฟาวครับ
เอ้ย
ฟาวล์ 5ทั้งสองทีมครับ
ครับผม มาครับหมุนเข้ามาจ่ายไปเพื่อนเกินไปลูกนี้ยังไม่ได้เป็นบอลของ สีเขียวครับ
ไม่โดนห่วงฮะช็อตคล็อกเดินต่อครับเหลือ7 วินาที
ช็อตคล็อกเหลือ7 วินาทีขอบคุณมากครับพี่เค ยังไงเอ่ยออกมาแล้วลอง2คะแนนแอร์บอล เอ้ยบอลช็อตคล็อกก่อนครับ อะไรนะ
5 คะแนนครับ
โอ้สบายฮะเวลาเหลือเยอะ2 นาที 19ตามอยู่5คะแนนมามังกี้เมาเอาทางขวาขึ้นไปเลยลูกเดียว วันพอยมังกี้เมาครับเอามีฟาว
ตอนนี้ทีมฟาว6แล้วครับของทางมังกี้เมาครับ
ครับ ครับ
ขึ้นแท่นแล้วครับทุกคน
เอาละ เควีกระโดดไปเพื่อนลอง2คะแนนยังได้อยู่เควียังได้อยู่ครับจ่ายไหมยังไม่จ่ายจะโดดจ้องให้กับเซนเตอร์เซนเตอร์หมุนเข้าไปก็โอ้โหรวบฮะโอ้โห บอลหน้าบอลออกครับถ้าเป็นผมไส้แตกครับลูกนี้ อะ ไม่ใช่โดนปั๊มด้วยไส้แตก โอ้โห มีการเตือนแล้ว no coaching ครับ มาแล้ว ยังไงเอ่ย
ดีมาก
เกมมาโอ้ย
เฮ้ย ลง
เกือบไปแล้วนิดเดียวฮะเป็น10-13เควีขึ้นวางไปลูกนี้ตามกันไป1คะแนนเควี
ฟาวอย่าฟาวอย่าฟาว
มังกี้เมายังไงมังกี้เมา14-10ชูต่อหน้าแล้วลง ไล่มา11-14ครับ
ขยับมาแล้ว
ขยับมาแล้วไล่มาแล้ว ครับขึ้นไปลูกนี้ยังไม่ได้เป็นบอลของเควีเควีขึ้นเอ้ามาตังเป็นอะไรอ่ะโอ้มีฟาว
โอ้ ย
ไข่ดึงไข่อะเวอร์สินบอกเขียวฟาวครับโอเคฮะ
ผมงงครับ ผมงง อยู่มาตังเซใครดึงมาตังครับ มาตังไปแล้วโอเคนะโอเคนะลูกนะ
ตอนนี้ทีมฟาว6ทั้งคู่แล้วครับ
ครับ
ช่วง2นาทีสุดท้ายของบาสเกตบอล 3x3 หรือ 3x3 นะค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ
ครับ
และทีมฟาวด้วยนะฮะตอนนี้โอ้โห
มาแล้วมังกี้เอามาตรงกลางย่อยมาทางซ้ายโอเตอร์ลูกนี้ลง
เอาแล้ว
เอาแล้ว12เควีทำไงเควีขึ้น
โอ้
ยัง
ย
บอลอยู่ที่มังกี้เมาครับบอลเปลี่ยนมือแล้วมังกี้เมาให้มาตังมาตังไปตัวจ่ายมาลูก เอาจ่ายมาครับ
โอ้โห13-14
2คะแนนเอายังไม่ได้เควีเก็บบอลได้เควีคือไหนก็ไปมีฟาว โอ้โห เป็นลูกจ่ายที่สวยมากของมาตา ตอนนี้เป็น14-13แต้มเดียวครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลูกนี้ ไม่ลงครับโอ้โห ได้ช่วยด้วยหนึ่งครั้งครับ ลูกนี้ลงไป ห่าง2 คะแนนครับเหมือนเดิม มาตอนนี้ชูดมังกี้เมายังไม่ได้เควีเก็บบอลได้ออกไปทางขวาของสนาม และมองหาเพื่อนจ่ายไปทางซ้าย2 คะแนนยังไม่ลงครับมังกี้เมาเก็บมาได้มังกี้เมายังไงออกมาให้มาตา ทางขวาของสนามมาตาเข้าไปตรงกลางโยกมาจ่ายไปเพื่อนโอ้โห
แพทโอ้ยเอาใหม่
ไม่รู้กันนะลองแล้ว2 คะแนนยังไม่ได้เป็นบอลของ เอ้า บอลของใครครับ เป็นบอลของมังกี้เมาครับ
ขออนุญาตเคลียร์กองเชียร์นะครับออกจากด้านข้างสนามนะครับอยู่
ครับ ครับ
หลังป้าย A บอร์ดเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
กับข้างบนรั้วครับ
อยู่หลังป้ายนะเลยป้ายมาผมตัดเลยนะพี่
ขึ้นบนรั้วได้นะฮะบนรั้วได้ครับ
ครับผม
อย่าลงมาในสนามนะครับ
มาครับมังกี้เมาลูกนี้โอ้ย one point
โอ้ ย เฮ้ยป้องกันอย่าฟาว
ถ่ายมาด้านใน ยกหมุนมาถ่ายไปด้านนอก2
อย่าฟาว
คะแนนยังไม่ได้ครับบอลเก็บได้อยู่มังกี้เมามังกี้เมายังไงเอาดิแพ้ไม่ได้แล้วมีฟาว เควีฟาว
เอาแล้ ว
เอาทีเท่าแล้ว7 เท่าแล้ว
เอาแล้ว
ได้ครับ15-14
15 วินาทีครับ
เอ้าเหลือ15 วินาทีเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
โอ้โห
พลาดเพลินไม่ได้นะฮะ
งานเข้าแล้ว ถ้าเมื่อกี้เมาลง2 ลูกนี่จะกลายเป็นนั่นแหละ16-15ใช่ไหม ใครนำอ่ะตอนนี้พี่เคน ใครนำพี่เคน
อะไรนะครับ
ใครนำ
นี่ไง KOB
โอเค
KOB นำอยู่15-14
ลูกเดียวเสมอ2 ลูกนี้นำครับ ลูกนี้โอ้
โอ้ย
ย ผู้ปกครองเชียร์อย่างนักมวยเลยเอียงตัว ยกเข่าเลยแต่คิวจะขึ้นเอวอยู่แล้วตอนนี้ เอามาดูต่อ ลูกนี้เสมอนะ เอา เอวีพาทัวร์พาทัวร์พาทัวร์นะยังไงเอาเอาฟ้าเอาตีโฟ
โอ้ ย สถานการณ์กดดันครับ โอ้ย จังหวะนี้ไปเสีย
โอ้โห
offensive foul ครับทาง KOB ไปเหวี่ยงใส่หน้า
มือขวาเลี้ยงบานมือซ้ายล็อกปากครับโอ้โห
เล่นเหมือน
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ทนเล่นเหมือนทนสมัยหนุ่มๆเนี่ย
เออใช่เลยมือขวาเลี้ยงบานมือซ้ายล็อกปาก เรียบร้อยเลย
ตวัดใส่หน้านะฮะ
ครับมาเดินมากี้เมายัง้ไง2
โอ
คะแนนชนะ2 คะแนนชนะ1 คะแนนเสมอ1 คะแนนเสมอเฮ้ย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  ใจเย็นเย็นใจเย็นคำดาว
คูดาว
คูดาวคำดาวเข้าดาว
เฮ้ยไม่มีเงินจะดาว
ลูกนี้คืออะไรครับ เอาทีมครั้งที่8ครับ ดูลูกโทษ2 ครั้งครับโอ้โห
โอ้ต้องลงเท่านั้นนะ
ลงหนึ่งลูกก็ใช่ว่าจะห่างนะจะชนะนะ ลูกนี้ เลยห่างสอง อันที่เรายังมีสิทธิ์ครับคูณ2คะแนนเพื่อเสมอ ลูกนี้ลงไปคือจะจบแน่นะผมว่า ลูกนี้เอาอย่าไปต่อยังไงเฮ้ยตามเฮ้ยไปแล้วเอาเรียบร้อยครับ
ดูตรงไหนอ่ะ
เอา 1.6 วิครับ
1.6 วิเป็นบอลของมันที่เมา
จะโกงความตายได้ไหม
เอาได้ไงนะกดดันอยู่ที่คนกดเวลา เบิกไปแล้วไงเบิกโอ้ย KOB ชนะมากี้มาไปด้วยสกอร์ 16-14 ครับขอเสียงปรบมือสองทีมด้วย โอ้โห
16-14 นะคะ KOB ชนะไปนะคะ 16-14
คู่ต่อไปเชิญ
เดี๋ยวเราไปชิงที่ 3 นะคะกับใครยังไม่รู้นะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมพี่ทีม